ที่งานให้เขาคอยเพื่อนคอยซองว่างานออกมาดีหรือบ่ดี
เฮ้ยสวัสดีแอปเปิลแมน สวัสดี
อ่าแต่เขาต้องเฮ็ดงานออกมาให้ดีเพื่อโลกให้เฮ็ดงานตีตั้งแต่กูพี่ตีกูบอกกูต้องอ่ะ
ชาวแตงโม ผมเป็นมิตรกับคุณ นั่นปืนอะไรมันคือปืนเลเซอร์สมรรถนะสูง ที่ยิงทีนึงนี่ต้องไม่ต้องถามเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ อืม
อ้า
กูเนี่ยมึงมีเหตุผล
อ้า
เป็นพ่อมาลูกก็เลยกูบอกก้อนอะไร
อุ้ยโทษทีครับมือลั่น
แต่เป็นเนี้ยกูบอก
ฉันเห็นแกยิงคนอื่นนะ
บอกไปหนีได้บอกมีหมดใจบอกไปอ้ำไหนเป็นเนี้ยกูบอกเขาเป็นเนี้ยกูบอกบ่เที่ยงกูเป็นเนี้ยเขากูมัวเหตุผลกูนะเพราะยัง
แกตา ย เอาเฮ้ยคุณตำรวจยิงผิดคน
อ่ะ
โอ
มืดแล้ว
้
อ่ะพี่มด
ไม่นะแอปเปิล
มืด
ผมถามพี่มดเนี่ย
แม น
พี่มดงานอย่าเลิกนะพี่มดจะเขียนหอมไหม
ไม่เป็นไรครับ
เรื่องงานอ่ะใครก็อยากให้ออกมาดีแต่บางครั้งอ่ะอย่างเรื่อง
อืม
โอ้
คุณต้องคุยกันลับหลังคุยกันส่วนตัว
มันมันพี่มด
กำจัดสิ่งชั่วร้าย
ถามด้วย ว่ากิริยา
ขับไล่ปีศาจ
เออ
แบบเนี้ยกี่รอบ
ออกไป
โอ้
มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วหอมเนี่ยแบบ
ไปสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
ได้เวลาพีชีพตัวเองแล้ว
นับแล้วนะ นับแล้ว
อืม
แค่ค่ะ
โอ้โอ้
เออมันเป็นยังไง
อันนี้เหมือนเป็นทางออกใช่ไหม
มันมันมันหลุดไหมมัน
เอ
เนี่ย อันนี้เหมือนเป็นทางออกที่
มันก็หลุด
อ
บอกว่าเดินออกไปได้เดี๋ยวไป
จบเลยแค่